ลูกเกิดมาสำหรับทำให้พ่อแม่สบายใจ ถ้าไม่อย่างนั้นมันไม่ใช่ลูกมันบอกว่าอย่างนั้นเลย ถ้าไม่อย่างนั้นมันเป็นเพียงไอ้ก้อนสกปรกอะไรก็ไม่รู้ก้อนหนึ่งออกมาเท่านั้นแหละมันไม่ใช่ลูก ถ้ามันไม่ได้ทำให้พ่อแม่สบายใจ นี่เขาถือเป็นหลักตลอดชีตลอดนิรันดรเลย ลูกคนไหนก็ตามออกมาเพื่อทำให้พ่อแม่สบายใจแล้วก็ทำให้พ่อแม่สบายใจทำพ่อแม่สบายใจต่อไปต่อไปไม่มีที่สิ้นสุดเลย เป็นหน้าที่ของลูก เพราะว่า มันเป็นผลดีกับทุกฝ่าย และเพราะว่ามันเป็นการตอบแทนพระคุณอยู่ในตัว ไม่ว่าลูกยังทำอะไรไม่ได้พ่อแม่ก็สบายใจซะแล้ว มันก็เป็นการตอบแทนพระคุณของพ่อของแม่อยู่ บ้างแล้วที่ได้ทำให้พ่อแม่สบายใจ พอมันเติบโตขึ้นมามันรู้นั่นรู้นี่ขึ้นมามันก็มีเจตนาที่จะทำให้พ่อแม่สบายใจ นั่นแหละคือบุญ กุศลอันใหญ่หลวงของลูก ที่ได้กระทำ นั่นเป็นสิ่งที่จะต้องยึดถือเป็นหลักไว้ในการที่จะทำให้พ่อแม่สบายใจ เราจึงมีคำพูดขึ้นมาว่าการสนอง คุณ บิดามารดา แล้วก็การสนองคุณบิดามารดานั้นไม่มีอะไรมากไปกว่าที่จะทำให้พ่อแม่สบายใจ